สวัสดีค่ะเพื่อนๆบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามารีวิวอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นตัวบอนสีที่ชื่อยอดอัศวินนะคะ เจ้าตัวยอดอัศวินนี้นะคะ เป็นบอนเก่าค่ะ เป็นบอนเก่าที่หายากมากเลย ตัวบอนบอนตัวนี้นะคะ จะเป็นลักษณะใบแบบนี้นะคะ ใบจะเป็นลักษณะมันวาวนะคะ เป็นพื้นสีเขียวค่ะ กัดสีเป็นสีแดงนะคะ กระดูกจะเป็นสีเขียวแกมดำนะคะ ปลายใบแหลม ตัวนี้นะคะ พอกัดสีเต็มที่แล้ว เขาจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนตัวก้านค่ะ ตัวก้านจะเป็นสีดำค่ะ สีดำล้วนเลย ลักษณะการพุ่งของใบนะคะ เขาจะเป็นก้านพุ่งขึ้นมายาวๆอย่างนี้เลยค่ะ ขึ้นสูงเลย แตกออกมาสูงๆเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นบอนที่หายากนะคะ เห็นบางเพจมีการประมูลกันตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สองสามวันที่ผ่านมานะคะ เขาประมูลกันอยู่ที่ประมาณตัวเล็กกว่านี้นะคะ สองพัน อัพค่ะ ส่วนเรื่องสรรพคุณของเอ่อเกี่ยวกับบอนสีตัวนี้นะ ความเชื่อโบราณเขาเชื่อว่าถ้าใครมีตัวอัศวินนี้ ไว้ครอบครองนะคะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยให้เราประสบผลสำเร็จ แต่ที่ ที่สุดของเขาก็คือเขามี มีคุณ ในเรื่องของการป้องกันคุณไสยค่ะ คุณไสยนั่นเป็นความเชื่อนะคะ คุณไสยลมเพลมพัด มนต์ดำนะคะ พวกนี้นะคะ พวกนี้เขาเขาจะมี ตัว ตัวลักษณะของเขาเขาก็ชื่ออยู่แล้วนะคะ ยอดอัศวินนะคะ เขามีความกล้าเป็นเป็นบอนพันดุ ตัวนี้นะคะ ให้คุณลักษณะคือ เขาจะเป็นบอนที่ให้ความเป็นมงคลในเรื่องของการคุ้มครอง ผู้ที่อยู่อาศัย ในบ้านเรือนของเรานะคะ ครอบครัวของเรา ถ้ามีตัวนี้ไว้ก็คือเขาจะช่วยป้องกันเกี่ยวกับเรื่องพยานอันตรายต่างๆนะคะ แล้วก็ คือเขาจะ ป้องกันเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำได้นะคะเขาเรียกว่าลมเพลมพัดอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ความเชื่อแต่โบราณเขาบอกว่าไอ้ตัวบอนตัวนี้ จะให้ให้ในเรื่องคุณของเกี่ยวกับการป้องกัน ภูตผีปีศาจมนต์ดำค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพื่อนได้รู้จักบอนอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็คงจะมีบอนตัวอื่นที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชม ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ